เปิดพื้นที่การสื่อสาร สีสันจากเนื้อหาที่หลากหลาย มุมมองความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง รายการที่ร่วมมือกันในการผลิต C-Space พื้นที่สื่อพลเมือง
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย ธรรมชาติดินน้ำลมและไฟ รอให้เราไปค้นดู ธรรมชาติร้อยเรื่องราวมากมาย ก้าวออกไปสืบค้นดู Nature Spy สายลับธรรมชาติ
Nature Spy สายลับธรรมชาติวันนี้ พาทุกคนมาที่อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางค่ะ
1 2 3 4 5นะครับ
เราอยู่กับน้องๆชมรมทุ่งกวาวร่วมใจ จัดการสิ่งแวดล้อมพัฒนาชุมชน โรงเรียนทุ่งกวาววิทยาค่ะ สายลับของเราวันนี้นำทีมโดยน้องพิมพ์รุ่นพี่ในชมรมค่ะ ภารกิจของเหล่าสายลับของเราก็คือ การตามหาเจ้าตัวยาวๆ ปลายก้นแหลมๆนี่แหละค่ะ มันคือเจ้าหอยเจดีย์ค่ะ
หอยเจดีย์นี่เป็นหอยฝาเดียวนะครับรูปร่างยาว นะครับเป็นหอยฝาเดียวและรูปร่างคล้ายๆเป็นหางที่ยาวขึ้นนะครับก็แล้วแต่ว่า ตัวนักเรียนจะไปเจอในวัยขนาดไหนนะครับถ้า เจอ ในช่วงที่เป็น ตัวเต็มวัยนะครับก็จะเจอเป็นลักษณะที่เป็นหอยเจดีย์ที่เป็นหางยาวนะครับแต่ถ้าเจอในตัวที่เป็นเล็กๆนะครับก็ต้องใช้ความ สังเกตนิดนึงว่าลักษณะมันจะเหมือนกันคือตัวเต็มวัยกับตัวอ่อนจะมีลักษณะที่เหมือนกันแต่ว่าลักษณะของตัวจะมีลักษณะที่ต่างกันคือขนาดของมันเท่านั้นเอง
เอาละค่ะ ได้รับมอบหมายภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เราน่าจะให้มันพันคอ
ต่อไปก็ต้องวางแผนเส้นทางสำรวจกันค่ะ
นะครับพี่นะครับ
สำหรับวันนี้ค่ะภารกิจของเราคือ การที่เราจะไปตามหาหอยเจดีนะคะ ตามจุดที่เราหมายไว้ค่ะ คือจุดแรกเลยนะคะ คือจุดเป็นลำธารนะคะ เป็นลำธารน้ำแม่นึงนะคะ คือที่ปลายนานะคะ แล้วก็ จุดที่2เลยนะคะ คือลำธารนะคะ ข้างบ้านของพานโลงนะคะ เป็นลำน้ำของแม่นึงนะคะ ที่เชื่อมต่อมานะคะแล้วก็จุดที่3เลยนะคะ คือลำน้ำแม่ตุ๋ยค่ะ
ไปแม่หนึ่งเอ้ยแม่ตุ๋ยที่สะพานบ้านประเวียง เธอบ้านไหน
น้องๆวางแผนลงสำรวจไว้ 3 จุดค่ะ
ทำนี่เหรอ โอเคเดี๋ยวไปเจอที่สะพานบนโอเคเนาะเธอเป็นกลุ่มต่างหากก็ได้เดี๋ยวไปกับครู
พร้อมกันแล้วเราตามน้องๆไปลุยจุดแรกกันเลยค่ะ
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย เกิดคำถามโผล่ขึ้นมาในใจ ต้องคลี่คลายซะแล้วเรา
ลำน้ำแม่ตุ๋ยเป็นลำน้ำหลักของน้ำแม่วังค่ะ ชาวบ้านที่นี่อาศัยลำน้ำสายนี้ใช้ทำการเกษตรค่ะ สายลับจะเจอตัวพระเอกของเราหรือเปล่า มาเอาใจช่วยกันค่ะ
แล้วก็เขาคอยไปหาตังบนเขาตักใส่เลยตักใส่ไปก่อนแล้วคอยไปหาตังบนเอา น้องน้องน้องอย่ากันตั้งน้อง เดี๋ยวเขาจะโอนหินเนี่ยนะ โอนหินยักษ์น้ำเนี่ยแล้วใส่ในกระบะแล้วเขาคอยไปขัดตังบนว่าเขาเจออย่างพอ
ตักตักเทเทกันหลายรอบ ทีนี้เราลองมาส่องดูกันค่ะ ว่าจะมีตัวพระเอกของเราหรือเปล่าค่ะ
นี่เอาซัดตัวน้อยๆก่อน แล้วก็ใส่นี่ไว้เพราะมันต้องมาขึ้นมาเยอะหนึ่งคือระวังอย่าทำแรงค่ะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะอาจจะมีหอยตัวเล็กๆที่เป็นหอยฝาตลับอะค่ะตัวเล็กๆเราอาจจะไปโดนแล้วก็อาจจะทำให้เขาแบบเสียชีวิตได้อะค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งเลยคืออาจจะมีเศษแก้วที่มันอยู่ในน้ำอะค่ะแล้วตักขึ้นมาแล้วเราไม่ระวังอะค่ะ แล้วก็อาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นสิ่งตัวเล็กๆที่อยู่บนผิวน้ำแล้วเราไม่เห็นนะคะแล้วก็ต้องระวังเราก็ต้องหาแบบค่อยๆหาค่ะ นี่เลยค่ะสิ่งแรกที่เราเจอเลยคือมวลจานนะคะแล้วก็นี่คือมวลจานนะคะสองเลยนะคะคือชีปากขาวนะคะตัวอ่อนของชีปากขาว สามเลยนะคะก็จะมีตัวอ่อนแมลงปอธรรมดานะคะตัวนี้นะคะแล้วก็ ทำไปมาก็จะเจออีกหนึ่งอย่างเลยคือมีปลานะคะ มันหาเดี๋ยวน้ำพอ
น้องๆเจอสัตว์เล็กน้ำจืดเยอะแยะเลยค่ะ
เหมือนไง
แล้วพระเอกของเราไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ
หาหอยเหมือนเดิม แล้วก็พระเอกของเราเลยนะคะ ที่เรามาหาวันนี้ก็คือหอยเจดีนะคะ หอยเจดีที่วันนี้เราเจอนะคะ มีตัวโตเต็มวัย1ตัวนะคะ แล้วก็ มีตัวเล็ก1ตัวนะคะ คือเราวันนี้เราเจอ2ตัวแล้ว
เราเจอพระเอกของเราแล้วค่ะ แล้วไปหาเจอได้ยังไงคะเนี่ย
ถ้าจะหาเจอคือจะหาตามน้ำอย่างนี้แหละค่ะ จะเป็นไม่อยู่ในน้ำลึกค่ะ จะอยู่บริเวณที่ดินที่มีน้ำแต่ไม่ถึงกับสูงมากนะคะ แล้วก็ จะ ฝังตัวอยู่กับพวกทรายอ่อนๆนะคะ แล้วก็เราก็จะหาเจอเลย แล้วถ้าเราตักดูนะคะ แล้วก็ลักษณะของมันคือจะมีตัวเป็นตัวเรียวๆนะคะ แล้วก็เป็นกลมคล้ายเกลียวนะคะ แล้วก็มีฝาปิดค่ะ
จุดแรกน้องๆก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะคะ เราขยับตามน้องๆไปจุดที่2กันเลยค่ะ ในจุดที่2เป็นลำน้ำเล็กๆที่เทด้วยคอนกรีตไหลมาจากน้ำแม่หนึ่งผ่านชุมชนเพื่อนำไปใช้ในการเกษตรค่ะ มาดูกันว่าน้องๆจะเจอพระเอกของเราหรือไม่นะคะ
ลงวัดสวัสดีเจ้า
เพื่อความมั่นใจต้องสอบถามข้อมูลจากชาวบ้านกันหน่อยค่ะ
ลงวัดเจ้าตีไหนตีลงได้ของเจ้า ลงได้กุฏิได้มั้งเจ้า บอกว่าร้านน้ำนี่มันเป็นของยังไงแล้ว มันมาจะได้อะไรเจ้า
น้ำแม่น้ำนึงกะ
จ้าส่วนมากตรงนี้จะมีหอยอะเจ้า
มีกะมีหอยก็มี
มีหอย เวลากูปีหน้ามันก็ประมาณเนี้ยแต่ว่ามันจะสูงขึ้น
บางปีก็นักปีนี้รู้สึกจะน้อยนี่
มันเป็นกันนะ แต่ว่ามันมีตลอดปีแบบมีแห้งมีแรงอย่างก็เจ้า
มีตลอดปีอะ มันเป็นนั้นละเหมืองเนาะเป็นละเหมืองครับ มาจากแม่น้ำหนึ่ง
มันไหลมาทะลุไหนมาครับเนี่ย
มันทะลุจากดอยมาครับดอยแม่น้ำหนึ่ง
ผ่านบ้านเราหมดผ่านบ้าน
ผ่านในหมู่บ้านนี่ครับเลาะข้างบ้านเนี่ย
ครับบ้านเรา
ทำการเกษตรนะครับทางเกษตรกรมันปลูกข้าวโพดนะครับเนาะทำนากับยานาครับทำนามันก็มีป่ามีหอยมีกุ้งมีอย่างก็มีครับ หอยเจดีย์มันอย่างกับหุบ
มันคืออย่าง
อย่างหุบเจดีย์นะกะมันหอยบนเฮาบนห้องหอยเนี่ยหอยเล็กจานกะ
หอย
หอยเล็กจานนี่กะหอยเจดีย์นะ
คืออย่างไรก็
เล็กจานก็คือเล็กที่ใจเขียน ใบลานนี่กะฮะ คัมภีร์ใบลานสมัยเก่าน่ะนะ
เหล็กที่ใช้เขียนนี่เนาะเป็นเหมือนที่สอนนี่เหรอ
ครับครับ ครับเหมือนที่สอนนะเป็นห้องเล็กจานกันตอนนั้น
เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันต่อกับภารกิจการตามหาหอยเจดีย์ช่วงนี้ไปฝึกวาดเจ้าตัวพระเอกของเรากันก่อนค่ะ
ถึงเวลาบันทึกธรรมชาติกันอีกแล้วนะครับเด็กๆวันนี้เราจะมาพบสัตว์น้ำจืดอีกชนิดหนึ่ง คราวนี้ไม่ได้เป็นแมลงละเป็นหอยชื่อของเขาคือหอยเจดีย์เอ๊ะทำไมหอยเจดีย์ ก็ให้นึกถึงเจดีย์ที่วัดนะครับ ว่ามันคล้ายๆกันแบบนั้นแหละ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากเราลากเส้นตรงเส้นหนึ่ง หอยตัวนี้จะเป็นลักษณะ ก้นแหลมๆตรงปลายนี่เป็นกลมๆเราลากเป็นสามเหลี่ยมนะครับ มีสามเหลี่ยมก่อนแล้วก็มีกลมๆ ดูคล้ายๆกับไอติมโคนที่มันกลับหัว พอเราได้ไอติมโคนที่กลับหัวแล้ว มีท็อปปิ้ง อีกอันหนึ่งอันนี้จะเป็นฝา เราได้โครงแค่นี้แล้วเราก็เริ่มแบ่งเขาจะเป็นชั้นๆนะครับเป็นเกลียวชั้นๆประมาณ 5-6 ชั้น ผิวของเขาเนี่ยไม่เรียบเลยแบบเขาจะเป็นปุ่มๆเราก็ต้องทำให้ดูลักษณะเหมือนปุ่มๆนะครับด้วยการทำวิธีนี้เขียนเส้นลงไปที่ขอบ ทุกชั้นเลย แล้วที่ริมของเขาเนี่ยก็จะเป็น ขอบหยักๆเสร็จแล้วเราก็ทำด้านในอีก ฝาเขานะครับก็จะมีฝาปิดอยู่อันหนึ่งแล้วก็มีลายเอาละนะครับเรียบร้อยแล้วขอตัดเส้นนิดนึงนะครับเหมือนเดิมนะครับใครพอใจในเส้นดินสอของเราเองแล้วก็ไม่ต้องตัดเส้น อันนี้ทำให้ชัดเฉยๆสำหรับเด็กที่ ต้องการรายละเอียดนะครับ เอาละครับเริ่มลงสีเลยนะครับเด็กๆใช้สีที่ตัวเองถนัดนะครับใครถนัดสีน้ำสีชอล์กสีไม้ ตามสะดวกเลยนะครับแต่ผมจะใช้สีไม้เหมือนเดิมหอยส่วนมากมันจะจมอยู่ในน้ำสีมันก็จะไม่ค่อยชัดเจนอะไรเท่าไหร่แต่ก็ที่สังเกตเห็น ก็คือเขาเป็นสีน้ำตาลปนเขียวๆนะครับ ลงสีน้ำตาลไปทั่วๆผมเห็นว่ามีสีเขียวปนผมก็ใส่สีเขียว ระบายตามที่เราสังเกตเห็นนะครับ รวมๆแล้วก็เริ่มใช้สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นมา ทำด้านส่วนที่เป็น เงาเข้มนะครับเริ่มจากด้านนี้ก่อน เน้นเงาเข้มตรงปุ่มๆนะครับจะได้รู้สึกว่ามันเป็นนูนๆขึ้นมา เสร็จแล้วก็ใส่เงาอีกด้านหนึ่ง ระบายส่วนที่ไม่โดนแสงนะครับให้เข้ม แล้วก็เน้นตรงปุ่มๆนิดนึงจะได้รู้สึกว่าเขา มีปุ่มๆตามเปลือกหอยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือตรงฝาครับใช้สีน้ำตาลอ่อนเมื่อกี้ ระบายไปอีก เสร็จแล้วตรงฝาเนี่ยมันดูเป็นลักษณะโค้งๆนะครับ เราก็ใส่สีน้ำตาลเข้มเนี่ยทำให้มันเป็นเงาๆเฉพาะช่วงที่ มันโดนบังมันโค้งนะครับ สังเกตเห็นอะไรนะครับใส่เข้าไปนะครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมจะบันทึกแล้วนะครับ อ๋ออันนี้ก็ไม่มีอะไรแปลกสำหรับผมนะครับแต่เราใส่ขนาดจริงแล้วกัน รูปที่เราวาดเนี่ยนะครับมันใหญ่กว่าของจริงเพราะว่าเราวาดให้มัน ชัดเจนเห็นรายละเอียด เดี๋ยวจะวาดขนาดจริงคร่าวๆสักนิดนึงนะครับ เอาละได้ขนาดจริงแล้ว นี่ก็คือหอยเจดีย์ที่เราบันทึกที่เราสำรวจกันวันนี้นะครับ
ช่วงนี้กลับมาลุ้นกับภารกิจการตามหาเจ้าหอยเจดีย์กันต่อเลยนะคะ
เอ๊ะมาไหนเนี่ยจิ๊บ ลงมาเบาๆนะ ค่ะจุดนี้เป็นจุดที่เชื่อมต่อของน้ำแม่นึงที่เขากำลังทำอ่างนะคะ แล้วก็ต่อสายน้ำมานะคะ น้ำที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบางปีก็จะเยอะนะคะ แล้วก็บางปีก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้จะน้อย เพราะว่าเริ่มจะแห้งแล้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองสำรวจดูค่ะ
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย เกิดคำถามโผล่ขึ้นมาในใจ ต้องคลี่คลายซะแล้วเรา ไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ นอกในตัวเธอและเขา เด็ดดอกไม้ใหญ่สะเทือนถึงดวงดาว โลกผูกพันเรื่องราวเป็นหนึ่งเดียว เพียงเธอเปิดใจเปิดกายให้เรียนรู้ สังเกตดูเธอจะเห็น เก็บเบาะแสหลักฐานที่จำเป็น เป็นความรู้ให้สายลับ
ดูสายลับของเราตั้งใจทำภารกิจกันทุกคนเลยนะคะ แล้วเจอเป้าหมายของเราบ้างหรือยังคะเนี่ย
ไปเลยละ เหมือนกัน เป็นหอยเหมือนกันนะคะ เป็นหอยชนิด ที่อันนี้จะเป็นหอยที่ชาวบ้านชอบเอาไปกินนะคะ ที่หา ถ้าแถวแถวบ้านจะเรียกหอยจูบนะคะ ตัวนี้นะคะ แถวถ้าภาคเหนือเขาจะเรียกว่าหอยจูบค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นภาคกลางจะเรียกว่าหอยขมค่ะส่วนมากคนภาคเหนือเขาจะนิยมเอาไปทำเป็นแกงหอยจูบอะค่ะ ใส่ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็ใส่แกงแครหรือว่าจะแกงใส่มะละกอค่ะ อร่อยค่ะ รับประกันค่ะ ลองกิน
ยังไม่ใช่เป้าหมายที่ตามหานะคะ มาดูกันต่อค่ะว่าสายลับของเราจะเจอตัวอะไรค่ะ
เราก็ยังเจอเป็นตัวอ่อนของแมลงปอ ธรรมดานะคะ แล้วก็มีตัวอ่อนของแมลงปอ ลำตัวสั้นนะคะ และที่พิเศษมากกว่านั้นเลยนะคะ คือเราเจอ ตัวอ่อนแมลงช้างกล้ามโตนะคะ ซึ่งเขาล่ำลือกันว่าหายากนะคะแถวนี้
ตัวอ่อนแมลงช้างกรามโต ตัวจะยาวค่อนข้างแบน เป็นปล้องๆ หัวโต กรามใหญ่ จะอาศัยอยู่ตามพื้นท้องน้ำ โดยเฉพาะใต้ก้อนหิน มักจะพบในน้ำที่ไหลแรง แล้วก็มีปริมาณออกซิเจนสูงค่ะ
ที่จะพบทุกๆที่เลยก็คือชีปากขาวนะคะ ตัวอ่อนชีปากขาว เราพบทั้งสองชนิดนะคะ คือแบบเป็นชีปากขาว เป็นชีปากขาวว่ายน้ำแล้วก็ชีปากขาวเหงือกแฉะนะคะ เราเจอทั้งสองชนิดค่ะ
เจอเจ้าตัวเล็กๆหลายชนิดเลยนะคะ แล้วเป้าหมายของเราไปแอบอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ส่องมาใกล้ๆ ส่องมาใกล้ๆ แต่เราก็เจอหอยเจดีย์เหมือนกันนะคะแต่จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัวเดียวนะคะเจอตัวเดียวแล้ว
เจ้าหอยเจดีย์ตัวโตเต็มวัยยาว 60-70 มิลลิเมตรเลยนะคะ ลักษณะเด่นก็คือเปลือกหอยบิดเป็นเกลียวยาวคล้ายยอดเจดีย์มีฝาปิดปากเปลือกวางไข่เป็นกองวุ้นบนก้อนหินหรือว่าพืชค่ะ ตัวอ่อนจะเริ่มสร้างเปลือกหอยทันทีที่ฟักออกมาเลยนะคะ อาหารของเจ้าหอยเจดีย์ก็คือสาหร่ายขนาดจิ๋วที่ขึ้นอยู่ตามก้อนหินพืชใต้น้ำหรือตามพื้นท้องน้ำนี่แหละค่ะ สำหรับจุดนี้สายลับของเราทำภารกิจสำเร็จตามเป้าหมายแล้วนะคะ เป้าหมายต่อไปสายลับของเราจะไปตามหาเจ้าหอยเจดีย์กันต่อที่ไหนตามไปดูกันค่ะ
เอาแสดงว่าตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มีเนาะ
เพื่อจะไปแฮมตีแล้วค่ะ
ไปที่ไหนฮะ
จะไปติดที่เฮาไปอะค่ะ
เดี๋ยวจะปิกไปหาเนาะ
เพื่อจะยากแต่สะพานเขาเนี่ยนะ
โอเคเดี๋ยว
น้ำมันมีสิครับ
ไป มี
มีค่ะ
แต่ว่ามันไหลบ่แรง
เนี่ยก็เขาแล้วมันแรงเกิน
อืม เขาแล้วเราแต่พอแล้วเราทำได้นะเราวัดความกระแสน้ำวัดความเร็วเราได้หมดอ่ะ
นุ่มน้าวหายอยู่ ทำได้ค่ะ แล้วก็ได้สัตว์หลายชนิดด้วย
เยอะเลยพอแล้วอ่ะ
ตอนนี้นะคะจุดตรงนี้แล้วก็สำเร็จแล้วนะคะแล้วก็เจอสิ่งที่เราพบอาจจะเจอจำนวนน้อยแล้วก็ต่อไปเราจะไปที่ตรงหัวสะพานนะคะที่เขาเรียกกันว่าเป็นแม่น้ำตุ๋ยอะค่ะตรงนั้นก็เคยไปมาแล้วก็เราจะไปดูเหมือนกันว่ามันยังจะสมบูรณ์เหมือนที่เราเคยไปหรือเปล่าค่ะ จุดตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราจะมาจุดสุดท้ายนะคะเป็นสายน้ำของแม่นึงแม่ตุ๋ยนะคะเป็นจุดสุดท้ายเราจะมาดูว่ามีสัตว์ สิ่งมีชีวิตแหล่งน้ำจืดอยู่หรือเปล่าค่ะไปดูกันเลยค่ะ
สายลับของเราไม่ยอมเสียเวลาเลยนะคะ เริ่มทำภารกิจตามหาเจ้าหอยเจดีย์กันทันทีเลยค่ะ
ปอไปเอาติใสๆอ่ะนี่ไง มานี่ ตามนี่ วานเป็นคนที่รุนแรงมาก เอาเนี่ยนั้น โอ้ยหวานทำลายฟัด พอละ น้ำมันเป็นยา มาบอกกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเจออะไรมั่ง คือเขาจะว่ากระบอกนี่น่าจะเจออย่างไรอย่างนะ
ว้ายอันนี้ก็เปิดเจอแพ้
เปิดมาหาสัตว์มีสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นมาเจ๊สูมาแถงกันเรื่องกบกับลูกอ้อน
แพ้เขาตีไปละ
โอ้ดูอีหวานเปลี่ยนท่าถูก
เจอเป้าหมายที่ตามหากันหรือยังคะเนี่ย
ไปสิคะ เรายังไม่เจอหอยเจดีเลยค่ะค่ะยังไร้แววของหอยเจดีที่เรากำลังตามหานะคะ แต่ที่นี่เราเจอหอยเมล็ดถั่วประมาณ2ตัวแล้วค่ะ
หอยกาบเมล็ดถั่ว ขนาดตัวเต็มวัยจะยาวประมาณ 30 มิลลิเมตรค่ะ ตัวจะออกเป็นทรงกลม ชอบฝังตัวอยู่ตามพื้นทรายหรือพื้นเลนใต้น้ำ โดยโผล่ตัวขึ้นมาครึ่งหนึ่งค่ะ เพื่อดูดกรองสาหร่ายขนาดเล็กกินเป็นอาหารค่ะ สายลับของเรายังไม่เจอเป้าหมายที่ตามหานะคะ เรามาเอาใจช่วยกับภารกิจการตามหาเจ้าหอยเจดีย์กันต่อเลยค่ะ
เราจะไปอีกรอบหนึ่งนะคะ จะไปดูหอยไปอีกครั้งนะคะ ไปตักทรายขึ้นมา ว่าจะมีหอยเจดีย์หรือเปล่า
เรามาลุ้นกันไปพร้อมๆกับสายลับของเราในการทำภารกิจตามหาเจ้าหอยเจดีย์กันต่อเลยค่ะ
ไม่เจอเลยค่ะ ส่วนมากจะเจอหอยเมล็ดถั่วนะคะ
สรุปผลการทำภารกิจในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับภารกิจสุดท้ายนี่คือ เราเป้าหมายของเราคือจะมาหาหอยเจดีย์นะคะ ที่ตรงนี้ไม่เจอนะคะ จะเจอเป็นหอยเมล็ดถั่วแทนนะคะ และมีจำนวนมากด้วยค่ะ เราก็จะเจอเหมือนเดิมค่ะ แต่จะมีเพิ่มมาเป็นบางอย่างก็จะมีพวก ชีปลาขาวเหงือกแฉกนะคะ แล้วก็มีชีปลาขาวว่ายน้ำค่ะ แล้วก็ยังมี หอยเหมือนเดิมค่ะ เป็นหอยขม แต่เป็นลูกของหอยขมนะคะ ค่ะ แล้วก็มีเป็น ตัวอ่อนแมลงปอค่ะ ตัวอ่อนแมลงปอธรรมดานะคะ ก็มีตัวอ่อนแมลงปอสั้นค่ะ
บริเวณลำน้ำแม่หนึ่งที่เราไปทำเนี่ยนะครับ เราจะสังเกตว่ามีการขุดลอกใหม่พอมีการขุดลอกใหม่แน่นอนที่สุดก็คือ มันจะมีดินส่วนอื่นที่มันไม่เกี่ยวข้องเดิมนะครับ เข้า มาปน เช่นทราย นะครับ ก็จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของสายเล็กน้ำจืดพอสมควร เราไม่เจอครับ ตรงนี้เราไม่เจอ เพราะว่าผมเพิ่งทำตอนเดือนตุลาเราจะเจออยู่ แต่พอมาช่วงเดือนกุมภาเราจะไม่เจอละนะครับ เนื่องจากการขุดลอกเสร็จสิ้นแล้ว ในช่วงเดือนตุลานี้เขายังไม่ได้ทำการขุดลอกนะครับ ก็จะส่งผลพอสมควร
ภารกิจวันนี้สายลับของเราเจอเจ้าหอยเจดีย์ในจุดที่ 1 และจุดที่ 2 ค่ะ ส่วนในจุดที่ 3 บริเวณสะพานข้ามน้ำแม่นึง สายลับของเราไม่เจอเป้าหมายนะคะ นักวิทยาศาสตร์ได้รวมสัตว์จำพวกหอยเข้าไว้ในกลุ่มเดียวกันกับหมึกนะคะ ซึ่งพวกเราหลายคนก็เรียกว่าปลาหมึก ทั้งๆที่ความจริงมันก็คือหอยค่ะ สัตว์ในกลุ่มหอยกับหมึกมีลักษณะรูปร่างที่คล้ายกันนะคะ เช่น หอยมีเปลือกแข็งหุ้มอยู่ภายนอก หอยกับหมึกมีผิวหนังหรือว่าเนื้อเยื่อติดกันกับเปลือกค่ะ คอยทำหน้าที่สร้างเปลือก มีกล้ามเนื้อแผ่นใหญ่ใช้เดินต่างเท้าค่ะ กล้ามเนื้อในหอยบางสกุลจะมีขนาดกว้างใหญ่จนกระทั่งสามารถแผ่ออกมาห่อหุ้มเปลือกทั้งหมดของมันได้ค่ะ ซึ่งก็คือเนื้อเยื่อส่วนที่เราเห็นโผล่ออกมาจากเปลือกค่ะ ใช้คืบคลานหรือว่าเกาะอยู่ตามพื้นดิน พื้นหิน พื้นทรายนั่นเองค่ะ น้องๆสามารถแบ่งปันเรื่องราวในธรรมชาติที่น่าสนใจได้ที่ Thailand Nature Spy ค่ะ ครั้งต่อไปสายลับของเราจะไปตามหาอะไร ติดตามชมได้ทางไทย PBS ค่ะ
ธรรมชาติร้อยเรื่องราวมากมายก้าวออกไปสู่คนดู Nature Spy สายลับธรรมชาติ